ก็ผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกรีนเคอมินและเครื่องดื่มสมุนไพรเคอม่าแม็กซ์ค่ะ
ครับ
ผลิตจากสารสกัดขมิ้นชันนะคะที่บอกเนี่ยแหละค่ะนั่นคือค้นคว้าวิจัยโดยคนไทยค่ะแล้วเราก็ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP สากลค่ะ HACCP ISO 9001 แล้วก็ยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะพูดถึงเรื่องของขมิ้นชันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะคะคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะเราก็นำมาใช้ปรุงอาหารนะคะแต่ว่าปัจจุบันค่ะนำมาทำในรูปแบบของสารสกัดคือสกัดเอาแต่เฉพาะสารที่สำคัญมาใช้เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากเลยนะคะถือว่าเป็นความลับทางธุรกิจเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ ครับ อืมอืม
จากการค้นคว้าวิจัยนะคะของทีมนักวิจัยของเราค่ะที่มุ่งมั่นทุ่มเทนะคะคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของขมิ้นชันมาตลอด 20 กว่าปีเลยนะคะ
อือฮึ
ทำให้สามารถคิดค้นกรรมวิธีในการที่จะนำสารสกัดจากขมิ้นชันให้สามารถละลายน้ำได้ค่ะนี่คือความต่างนะคะแล้วก็นี่คือสิ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาค่ะพี่ทิน
ซึ่งเป็น2ผลิตภัณฑ์นี้ที่มานำเสนอมีอะไรบ้างฮะ
กรีนเคอมินนะคะมาในรูปแบบของผงบรรจุแคปซูลนะคะทานง่ายค่ะแล้วก็เคอม่าแม็กเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่มาในรูปแบบของน้ำ
อือฮึ ครับ
นะคะมีสารสกัดสำคัญก็คือขมิ้นชันแล้วก็ยังมีผงของบรอกโคลีพริกไทยดำนะคะแล้วเราก็ใช้ sucralose ค่ะเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลมาในรูปแบบของขวดพกพาสะดวกดื่มง่ายได้ประโยชน์ที่สำคัญ
ฮะ
อร่อยมากๆค่ะซึ่งมียอดจำหน่ายไปมากกว่า 2.8 ล้านขวดแล้วนะคะส่วนกรีนเคอมินค่ะของเราก็มียอดจำหน่ายไปมากกว่า 30 ล้านแคปซูลแล้วนั่นเองค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณศิรินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทินค่ะ